นะครับเสียวุฒิ น่าจะได้หลายคลิปแล้วนะ ได้กี่คลิปแล้วพี่ <laughs> เอาอีกคนหนึ่งจะลงอีกคนหนึ่งจะขึ้นครับ มาครับเพิ่มพูนทรัพย์ รถแกสะอาดจริงครับ รถแก7 ปีแล้ว เลยดูเนียบๆเลย ไปไหนมาเสียบอล ครับ ยินดีต้อนรับเสียคามครับ หายหัวไปไหนมาไม่รู้ มาครับ แต่ละคันเด็ดๆทั้งนั้นครับ เสียแม็กสายควันครับผมคำนี้ ควันขโมงเลยคันนี้ คันนี้ก็จากอู่สงวนศักดิ์นะ รถน่าจะหลายปีแล้ว แต่ทรงยังสวยอยู่เลย มาเสียเต็ง อีซู185ครับ
ข้างในนี่วุ่นวายเลยครับ
ไปเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์คดีอีกนะ พอดีว่ารถร่วมก็ชนกันครับ โดยทีมงานผมต้องไปเคลียร์ ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับไปเจอกันใน EP 4